เป็น sea bream ceviche นะคะ กับอีกหนึ่งเมนูจะเป็นในส่วนของตัวฉู่ฉี่ปลาแซลมอนนะคะ น่าจะค่อนข้างคุ้นเคย มาดู ceviche กันนะคะ เราใช้เป็น sea bream อันนี้เราเพิ่มรสชาติแล้วก็ texture ด้วยการตั้งใส่มะม่วงเข้าไป 2 อันค่ะ พริกมี 2 แบบ คือพริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาแดง ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็หอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย น้ำมะนาว ให้คั้นเองนะ น้ำมะนาวให้คั้นเอง แล้วก็ตัวเครื่องปรุงอันนี้ตวงไว้ให้แล้วค่ะ หั่นเป็นเส้นก่อนค่ะ หั่นเป็น stick ก่อน มีดคมๆหน่อยนะคะ ถ้ามีดคมจะทำงานง่ายเนาะ โอเค แล้วก็ตั้งอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ปกติถ้าไซส์ปลาถ้าเป็นลงไดซ์เนี่ยค่ะ ตังแนะนำอยู่ที่ประมาณเซนหนึ่ง 1 เซนคูณ1เซนกำลังดี ตามด้วยมะม่วงทั้ง2แบบนะคะ มะม่วงดิบแล้วก็มะม่วงสุกที่เราหั่นเต๋าปลาทั้งหมด ซับน้ำไม่แห้งด้วยนะ โอเค เกลือ1กรัม พริกไทยขาว1กรัม พริกไทยขาวป่นค่ะ ตอนท้ายค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว ชิมรสแล้ว แล้วก็ขยำลงปิดไฟ แล้วก็เสิร์ฟได้เลย โอเค ตังขออนุญาตนะ ปึ๊บ เดี๋ยวตังขอเร่งไฟขึ้นมานิดนึงค่ะ